กล่าวสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์จงเฮงอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ได้ยินข่าวมาว่าอาจารย์นี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้อาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันก็ให้อาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะฝันว่าจั่งใดคะอาจารย์
โอ้ยก็ฝันเห็นพวกเพิ่นเสียชีวิตไปนี่จากนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นมื้อคืนเขาตากนั่นน่ะโอ้เขาพารับดินนั่นน่ะ เห็นเบิดเทิงพี่เทิงน้องเพิ่นพากันย่างแหกจักเพิ่นสิพากันไปเอาหยังกะตาหอยสองหยังย่างแบบฟ้าวเอิ้นน้ำก้นเนี่ยหัวหยุ่มหยุ่มใส่
อืม โอ
สิไป้ไสน้อว่าให้ทาแน่ว่าซั่นดอก เพิ่นก็งวกลงมาแหนมเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขสิเอาอายุเลานั่นน่ะฝัน
ค่ะ ค่ะ
คือมังหันก็ยังฝันเห็นมันก็ยังอายุมันเนาะ
อืมค่ะ
ออกอายุเนาะอาจารย์เนาะ
ออกอายุคัก
ถ้าฝันเห็นน้องหรือว่าเอื้อยออกอายุเนาะ
แม่นเห็นบ่เว้าให้ฟังได้บอกอยู่บ่ได้ลงคลิปอยู่บ่มันน่ะ
เท่าที่จำได้ ลงค่ะ
ก็นั่นแหละยังว่าฝันเห็นญาตินี่มาฝันเห็นอีกแบบคักยังว่า
ค่ะ
เพิ่นย่างนำก้นกัน
เออจักสิไปเอาหยังเพิ่นส่งฟ้าวเอิ้นเพิ่นว่าเพิ่นก็งวกลงมาเบิ่งงวกมาก็ไปงวกก็ไป
โอ้ ค่ะ
สงสัยสิย้านออกอายุนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยสิว่าอีน้องก็60เนาะ
ค่ะ
คันสิว่าตัวเก่าเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่าน FC พวกมันน่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วบาดนี้อีน้องก็60อีเอื้อยก็67
67 เพิ่น เพิ่นมาจักคนค่ะ
โอ้ยก็เทิงพ่อเทิงแม่เทิงซุ่มเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้มาเบิดซุมเนาะ
เบิดสุดเทิงพ่อใหญ่ตายายเพิ่นนั่นล่ะ
หลั่งนำก้นกันเลยแม่นบ่
เออ จักสิไปหยังคันคันว่าบ่แม่นเรื่องจริงวันเขาอันพลับดินกับบ่เชื่อก็บ่เป็นแต่ลบหลู่ฝันแบบคักยังวะ
ค่ะ เห็นคักแม่นบ่
เห็นคัก
พายกะต่าพร้อมบ่
กะตาหอยศอกจักเพิ่นพากันถืออิหยังมาลุงตุงติงพากันไปเบิดสุด
อื
ค่ะ
พวกเพิ่นเสียชีวิต
มค่ะ
เพราะว่า
นั่นล่ะ
เทิงพ่อเทิงแม่ เทิงลูก เทิงหลาน เทิงเอื้อย เทิงน้อง
แม่นแม่น
คนอีสานเฮาสิถือกันเข้าสาก
ก็ประเพณีเพิ่นเนาะมันก็จั่ง
เนาะ
ค่ะ
ซั้นอยู่แล้วล่ะ
ค่ะประเพณี
ค่ะ
แต่ว่ามาฝันเห็นคักอีกแท้จั่งว่าเอาอายุเพิ่นลองเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นมาไสคะอาจารย์
ค่ะ
จักแม่นอยู่ไสบ่รู้หม้อง
แต่ว่าหั้นเห็นแม่นบ่
เห็น
เห็นแต่คนตาย
เห็น
อ๋อ
เห็นแต่คนพวกเสียชีวิตนี่ล่ะ
เป็นญาติพี่น้องบรรพบุรุษเจ้าของนี่ล่ะ
แม่นเบิดสุดเพิ่นนี่แหละ
พ้อกันส่งเก่าบ่อาจารย์
ก็ทรงเก่า
แบบว่าบ่ฮู้หม้อง
บ่จักอยู่ไส
ค่ะ
ได้เอิ้นได้คุยได้ถามกันอยู่บ่คะ
บ่ปากดอกเพิ่นฟ้าว
เพิ่นบ่ปากนำ
บ่เพิ่นมีแต่งวกมาหัวให้
อืม ค่ะ
ก็เพิ่นก็ไปบัดเทื่อนี้ฮ้วย
ผู้ผู้เอื้อยคือผู้น้องมาหัวให้
เทิงสองนั่นล่ะเพิ่นแบบทรงฟ้าวเพิ่นก็งวกมาหางวกมาหาเออ
เพิ่นก็ยิ้มให้
เพิ่นก็มายิ้มให้เออบาดเสียสองอายุพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
แต่พ่อใหญ่ อั่น แต่เลาก็ตายหนีจากแต่ได้
เฮิงแล้วบ่
เหิงแล้วก็ไปนำกัน
ค่ะ
เพิ่นย่างตาม
ก็บ่แน่เดะเพราะว่าอาจารย์นี่ฝันเห็นคนเสียชีวิตสิมักออกอายุเอาให้เบิดอาจารย์ หรือว่าพ่อ
อั่น เอาเอาเอาอยู่พ่อใหญ่นั่นจำบ่ได้เลาตายโดนแล้วแต่ได้
พ่อเฒ่าก็เอา
เลาเหิงแล้วบ่
หึงแล้วแต่ได้สิบกว่าแต่บ่ทันถึงพอฮอดสิบปีซ้ำเพิ่นไปหนีจาก
จำได้แต่เอื้อยกับน้องแม่น
อ๋อ ค่ะ
ที่อาจารย์จำได้ก็คือได้แต่เอื้อยกับน้อง
คือเอื้อยน้องนี่ล่ะ อาน้อง
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็
บัดนี้ถ้าให้อาจารย์ตีตัวเลขจากความฝันนี่ ฝันเห็นบรรพบุรุษ ฝันเห็นคนตายนี่ อาจารย์สิตีตัวเลขสิตีตัวใด
สิเอาหกเจ็ด แล้วบาดเพิ่นก็ตาย เพิ่นก็เสียชีวิตก็สิเอาศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะผู้เอื้อยนั่น
067
แม่น แล้วบัดทีนี้ผู้น้อง ผู้น้องนี่เพิ่นก็หกสิบปี ก็สิเอาเก้าหกศูนย์นี่ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นตายเพิ่นเป็นผีเนาะ
แม่น
ก็เลยเอาศูนย์ใส่ ค่ะ
ก็แม่นอยู่ แต่ว่ามามื้อคืนวานนี้ก็ฝัน เพิ่มไปก็ได้อยู่ดอกว่า อั่น เอา เอาห้าเก้าศูนย์นำแหน่
ค่ะ
สามตัวนี่จักสามชุด
ค่ะ 590 นี่เป็นเลขมักบ่คะอาจารย์
แม่น เลขตัวนี้เป็นเลข
อืม
มักส่วนตัวนี่ล่ะเก้าห้าอันนี้ล่ะ
ค่ะ เลขมักส่วนตัวเนาะ
อืมห้าเก้าศูนย์นี่ล่ะ บัดทีนี้เอาสองตัวนำแหน่
ค่ะ
สองตัวนี่ก็เจ็ดสาม แปดสาม
ค่ะ
เก้าสาม
73 83 93
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมักให้เพิ่นจัดเบิ่งม่วนเลขสองตัวนี่
ค่ะ
ค่ะ
บ่มักก็ผ่านเนาะ
บ่มักก็ผ่านถือว่าเป็นแนวทางก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือคืนอาจารย์ฝันนั้นคืนวันพระแม่นบ่
แม่น เมื่อคืนนั่นล่ะ
เขาพรับ
ค่ะ
คืนวานคืนก่อนคืน
ดินเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
คืนวันที่สองเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น นั่นน่ะ
วันที่หนึ่งมาหาวันที่สองก็ส่ำว่าเป็นคืนวันพระเนาะค่ะเนาะ
นั่นล่ะ
นับจากเที่ยงคืนมานี่ก็
แม่นๆ จั่งว่าโอ๊ย จั่งใดจั่งไปฝันเห็นเพิ่นคักแท้วะ
ก็แสดงว่าเพิ่นมารับเอา
อืม เอาส่วนบุญของเพิ่
แม่น
ส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ
นเนาะ อื
ในความฝัน
แม่น
ม
อาจารย์ค่ะไปพ้อ แต่ว่าพ้อนั่นบริเวณที่พ้อเพิ่นเป็นลักษณะจั่งใดคะอาจารย์
มันก็คล้ายคล้ายว่าคือสิมีบุญมีงานนี่ล่ะ คนก็หลายก็บ่แม่นมีแต่ไทเจ้าของ
อืมค่ะ
ค่ะ
พวกเขาเจ้านั่นเราก็บ่รู้เขาเจ้าก็ปานนั้น จักสิว่าไผเป็นไผ
แต่ว่าเป็นหน้าคนอื่นบ่เคยเห็นเนาะ
แม่น ส่วนหลาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม แต่แนมเบิ่งรู้แต่ญาติพี่น้องเจ้าของนั่นล่ะ ม่วนคุ้นคุ้นตา
แต่ว่า เห็นเบิดซุคนอยู่ญาติพี่น้องเจ้าของนี่
ค่ะ
เห็นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้คุยนำ เพิ่นฟ้าวคือว่าสิไปเอาอิหยัง
ค่ะ
หรือว่า
เลาจั่งซี้ล่ะ
หรือว่าเพิ่นสิไปเอาส่วนบุญที่พี่น้องเฮ็ดให้ไว้เนาะ
ก็สิเป็นทรงนั้นล่ะหลายกว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ยังว่า
ฟ้าวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเพิ่นเอิ้นหาก็สิฟ้าวไปเอา ฟ้าวไปรับเอาจั่งซี้เนาะ อาจารย์เนาะ
แม่นแต่พ่อตายไปแต่โดนน่ะเนาะ คันสิว่าบ่แม่นเรื่องจริงตัวฝันนี่ก็ เอาออกไปยายเนาะประเพณีบ้านพ่อแม่พาเฮ็ด ตีกลองดึกทวนทวนออกไปยายหัวเรือน
ค่ะ
นอนเคลิ้มเคลิ้มเพิ่นยังว่าเอาถุงมาให้พ่อแหน่เพิ่นว่า เอ้า
ค่ะ
อ๋อ ปรากฏว่า
ปรากฏว่ายังว่าเพิ่นเอิ้นเอาถุง แต่ว่าก็บ่ได้เอาถุงไปยายยังว่ามื้อนั้น
ค่ะ
ตากะลดหลายปีแล้วก็เลยเว้าให้เทียบเทียบให้ฟังหั้นนะ
ค่ะ เว้าถึงว่าความเชื่อของคนอีสานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นบุญข้าวประดับดินค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น อือมาเมื่อคืน
ที่ผ่านมา
วานคืนก่อนนี่ก็ฝันแบบทรงเก่าอีก
ฝันแบบเก่า
เออ ฝันแบบเพิ่นเห็นเพิ่นสิไปกันนี่ล่ะ
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นพากันถือกะต่ามาเนาะ
อืม
แม่น จักว่าอิหยังมะลุงตุงติงแม่นเบิด
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็มีกฎมีเกณฑ์เนาะเพิ่นห้ามใส่ถุงเนาะเพิ่นให้ใส่กระตาไปยาย
แต่ ค่ะ
ก็สิแม่นทรงนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เพิ่นก็มีเวลามาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ก็เวลาก็สิบ่ยาวก็เวลาสั้นสั้นของเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซอมเบิ่งเพิ่นในความฝันนั้น เพิ่นมีความสุขแรงบ่คะ
แม่น บ่เป็นคือแต่เลาเป็นมนุษย์เราดอก เป็นเอื้อยเป็นน้องก็ดาย
ค่ะ
บ่มีโรคมีภัยแบบเอื้อยก็บ่ขาบาด น้องก็บ่เป็นแบบเป็นโรคเป็นภัยเปื่อย
อื มปกติเนาะ
ปกติคนเราดีดี เกลี้ยงเกลี้ยงมื่นมื่นงามงามนี่ล่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ บ่มีหยังล่ะ ฝากฝังให้ FC เพิ่นฟังเบิ่ง คันเพิ่นมักก็เท่านี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของอาจารย์จงเฮงค่ะ ศูนย์หกเจ็ดเนาะค่ะ เก้าหกศูนย์ค่ะ อาจารย์จงเฮงเพิ่นฝันเห็นผีเอื้อยผีน้องหรือว่าผีพ่อค่ะ ได้มาหาอาจารย์เนาะค่ะ มือวันศีลค่ะ มือเขาพระรับดินเนาะค่ะ เป็นของประเพณีอีสานค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขศูนย์หกเจ็ดเนาะค่ะ เพิ่นเอาศูนย์ใส่อายุของพี่สาวเพิ่นหกสิบเจ็ดปีค่ะ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะเก้าหกศูนย์ก็คืออาจารย์เพิ่นฝันเห็นพ่อนำค่ะ เอาเก้าเข้าใส่อายุของน้องสาวค่ะหกสิบปีเนาะค่ะ เลขมักของอาจารย์จงเฮงค่ะห้าเก้าศูนย์เจ็ดสามแปดสามเก้าสามค่ะ อายุของน้องสาวเพิ่นเนาะค่ะหกสิบปี อายุเอื้อยเพิ่นหกสิบเจ็ดปีค่ะ ที่อาจารย์จงเฮงฝันเห็น อาจารย์จงเฮงฝันเห็นแต่ผู้ตายเนาะค่ะ วันที่สิบหกกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคโชคหมานหมานดำดำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของอาจารย์จงหิ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ